สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูรายละเอียดของกังหันลมประดิษฐ์ นะครับ ซึ่งทำจากเหล็กนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนของ ใบพัดแล้วก็ส่วนของตัว ฐานกังหัน นะครับ ลองมาดูส่วนของที่เป็นใบพัดก่อนนะครับ จะให้เห็นรายละเอียดชัดๆนะครับ ก็จะมีนะครับเหล็กกลมๆหรือเราเรียกว่าดุมก็ได้นะครับ ไว้สำหรับยึดก้านกังหันนะครับ ก้านกังหันเราจะใช้เหล็กนะครับแฟลตบาร์สี่หุ่นนะครับหนา สามจุดสอง มิลลิเมตรนะครับเราพลิกมาดูด้านหลังนะครับ พลิกมาดูด้านหลัง วิธียึดของเราก็จะใช้นะครับยึด ยิงรีเวตนะครับยึดยึดแน่นติดกับใบไปเลยนะครับให้ก้านติดกับใบนะครับส่วนใบของกังหันก็คือเราใช้ แผ่นชีต นะครับซึ่งเป็นลายนะครับ ท้องฟ้านะครับตัวก้านกังหันเราก็จะยึดติดกับตัวแผ่นเหล็กวงกลมนี้นะครับอันนี้คือชุดของ ใบกังหันนะครับ ทำจากเหล็กทั้งดุ้นนะครับ คงทนถาวรนะครับ ทีนี้ลองมาดูรายละเอียดของตัวฐาน นะครับ ฐานเราจะใช้เหล็กเหมือนกันนะครับเหล็ก เคลือบ กาวไนท์นะครับแล้วนะครับชุดนี้ผมทำสีเป็นสีขาวอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็เคลือบด้วยตัว แลกเกอร์นะครับเหล็กทั้งดุ้นนะครับอันนี้ก็เป็นหางเสือนะครับยึดติดกับ ตัว ก้านหรือตัวฐานมัน นะครับยึดติดแน่นเลยนะครับใช้ยิง รีเวตนะครับส่วนตัวชุด แบริ่ง ชุดนี้นะครับ เราจะ ยึด นะครับใช้ตัว U ยึดด้วยตัว น็อตนะครับ เอ็ม หก นะครับสามารถถอดประกอบได้ นะครับส่วนตัวคนก็ นะครับมีความสูงโดยประมาณก็ ยี่สิบสองเซนติเมตร นะครับจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นคนเสมือนเหมือนกับหมุนกังหันนะครับเวลาลมพัดใบกังหันก็ คนก็จะหมุนลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นงานฝีมือนะครับเป็นงานประดิษฐ์นะครับล้วนๆ มีสองชิ้นนะครับลองมาดูวิธีการประกอบ นะครับ ประกอบง่ายๆนะครับมีฐานมีใบพัด นะครับ ผมก็ทำการเอาใบพัด นะครับ มาใส่ตรง ตำแหน่งของตัว ฐานหรือก้านกังหันเนี่ยครับ ตรงนี้เลยนะครับรูของตัวใบพัด นะครับ จะพอดีกับตัวน็อต เอ็ม แปด นี้พอดี นะครับ เสียบอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลย ตรงนี้จะมีแหวนอยู่นะครับแหวน เอ็ม แปด ครับแหวนรอง เอ็ม แปด จะพอดีเป๊ะเลยนะครับ การประกอบ นะครับ เท่านี้เองครับมีอยู่สองชิ้นนะครับประกอบใบกับตัวก้านกังหัน เสร็จแล้ว เราก็มีนัทหรือน็อตตัวเมียเนี่ยครับขันเข้าไปเลย นะครับ แหวนรองเรามีอยู่แล้ว ขันเข้าไปเลย เบอร์นี้เป็นเบอร์สิบสามนะครับ นี่เป็นเบอร์สิบสามนะครับผมจะใช้ เราต้องมี เครื่องมือเนาะ เครื่องมือพื้นฐานนะครับ ผมใช้เบอร์สิบสามขันเลย นะครับขันให้แน่นนะครับขันให้แน่นอย่างนี้หรือถ้ายังกลัวไม่แน่นพอนะครับเราจะมี เราจะมีประแจแหวนล็อกตรงนี้นะครับล็อกฟึบอย่างนี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็ ขันให้แน่น ปึ๊บ อ่านะครับ เรียบร้อยนะครับวิธีการประกอบ นะครับกังหันลมเหล็ก นะครับ จะหมุนแล้วนะครับอันนี้เป็นตัว เสริมมิติ ครับเสริมมิติให้กังหันลม อันนี้ยังไม่แน่น ตัวนี้เป็นตัวเสริมมิติให้กังหันลมนะครับ โอเคอันนี้ประกอบกังหันลมเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทีนี้เอาไปตั้งไว้ที่ไหนเรามีฐานนะครับเรามีฐาน เรามีฐาน โอเคมันจะใช้ลมไม่มากนะครับ มันจะใช้ลมไม่มาก เราจะเห็นลักษณะการหมุนมันนะครับ อันนี้มีลมนิดหน่อยนะครับลองสังเกตดู ปลายต้นไม้ นะครับโอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ